เอาผ่านมาเรื่อยกัน
บ๊ายบาย
ว่า ยอม
ไป หัวใจอ่ะ
เอา มึงเอาจากไหน
ไอ้ซุปมันหน่อยโพด
อ่ะกูขอหับแทนก็ได้เอาเลย
ว้าตกตกพัดลมพัดพัดลมพัดหนึ่งผมว่าค่ะ
<laughs>
ไอ้คิดฮอดอีนี่อู
คิดถึงคุณยาย
ไข่เหรอ
<laughs> สื่อใส่กระสอบเมื่อ
มาของปลาสองแสน
สองแสนป้าตัวอย่างเนาะสองแสน
กินข้าวนำกันบ่เนาะ กินข้าวกับไปอาครั้งสุดท้าย กินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายเพราะว่า จะคงไปได้สิไปกินน้ำกันอีกเนาะคือสิโดน
จักหน่อยก็ออกเมื่อแหละ
บ๊ายบายตอนโสดไปอาบน้ำกันก่อนได้
มามา ไทยให้จะลำจะรวยจะสุขจะมาให้จะมีเฒ่าแก่มาเลี้ยง
เออ เจ้าหัดข่อยจนแค้นข่อยสิกิ้วเนาะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
สา
เดี๋ยวติดตามไปน้ำรังจ้า
ธุ
เอาอันแบบ
ป้าหมูพันมาละ
ขอให้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนงานจากร่างหน้าเนี่ยเป็น
เออสาวอาเอ้ย
พี อาร์ เด้อเอาเด้อเด้
สิเดินทางไป
อ
ทำงานอยู่เมืองกรุงเนาะขอให้ได้ผัวรวยๆผัวเสี่ยเด้
ป้ามีแต่คนอันอันยังว่าเป็นเป็นยังคือบอกว่าให้กูรวยเองมีแต่อยากให้แต่กูไหลแต่ผัวรวย
อ เอาผัว เอาผัวเสี่ยมา
อวยพรให้กูรวยเองบ่ไหลวะ
ถึงสิเฒ่าๆแน่ก็จูบโลด
สาธุ
ทีมงานน่าผูกแล้วว่านะวันนี้พิธีบาวซุกแล้ววันนี้พี่น้อง
ยังไอซู โอ้ยคิดหอดหมูเลยพี่น้องเอ้ยเวยไปอ่ะ
นี่ที่ไห่แล้วหันเนาะ เราจะคิดถึง มาพี่น้องเดี๋ยวบาวซุกสิผูกให้สาวอาเนาะ
อีบ๊อบไปใส่
อยู่วัดอยู่เฮียน
ไอซุกก็สิไปสวรรค์พี่น้องเอ้ย
เอาเอาหายกดนี้หายกดนี้หายกดนี้ดีกดเขาดีกดเขาควันเจ้ามาเด
เพิ่นมาสั่งมาละกันพี่น้องเอ้ย
บ่น้อยหายแสนหนึ่ง
้อ เดี๋ยวเฮาสิผูกแขนให้สาวอาขอให้เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
กุฏิกูก็มีซ้ำนี่แหละเลย
อัน ให้ทางเดินเจ้ามันประสบผลสำเร็จทุกอย่างเด้อสาวอาโป
สา ธุ
เฮ็ด YouTube มันบ่รู้เพิ่นว่า
ใหญ่เท่าแล้วก็แยกยากอีพี่น้องเอ้ย
อื้อบ่ด่าไปตายเด้อโอ้แม่นว่าไปทำงานเด้อ
บ่แม่ให้ ให้ขี่รถ
อันนี้กูส่งค่ารถมึง เพิ่นให้ค่ารถน้องอานํเด้อพี่น้อง พันหนึ่ง
ไอ้ซุปเอา
เอา มึงเอาจังไหน
ไอ้ซุปมันหน่อยโพด
อ๋อ อ่ะกูขอหับแทนก็ได้เอาเลย เอา
มาเอาไอ้ซุปหน่อยโพด
เอา โอ้ยเจ้าหน่อยกินตีนสิเอาดีๆที่สิเอาแต่น้ำตา
รอเขามาเอาเขามีอยู่
เดี๋ยวกูส่งรถเนาะตัวนี้
อีพอสู้ส่งขาโลด
เอากูให้มึงตัวนี้หันไปให้มันเป็นเงินที่แบบว่า
เข้าใจ
อหยังเงินเฮงเงินอันนั้นเออ
ตั้งโตเลย เอาไปตั้ง
ให้มันต่อยอดขึ้นพันล้านร้อยล้านเนาะให้มันเออให้มันหลังมันรวย
เออ หาไอ้ซุกไอ้พันหนึ่งแต่ว่าโตไปเป็นพันดาทเนาะ
ซุกส่งค่ารถพันหนึ่งนะพี่น้องขนาดป่ะ
เออ ส่งค่ารถพันหนึ่ง
ขนาดไปทำงานยังมาเอาเงินกับหมู
เอาเนาะตอนนั้นว่าได้ส่งเนาะตอนนั้นจะไปแบบ
แต่ว่าครั้งแรกเนาะ
เออตอนตอนไปหอดทำอีทเฮาบ่ได้ส่งบ่ได้หยังกับพี่น้องไปแบบ
มาน้อยให้แสนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ความแตกต่างกันเนาะ
ที่บ่ได้ไปนี่ ตอนนี้มาแบบก็คิดฮอดเนาะแบบว่า
ถ้าจีบส่งแต่ข้องไว้ป้อนเด้อ
<laughs>
บอกแต่คำอวยพรก็พอแล้วตอนนี้ขับรถไปส่ง
ขอสิขับรถไปส่ง
สาวปลาสิไปส่งฮอดผัว
โอ้
ไปส่งอยู่เซ
ส่งดูซิ
ไปส่งอยู่พนทอง
ไปนอนใช่ขึ้น
โอ้ยกินหอดหมูได้พี่น้องเอ้ย
บัตรกระสอบได้สิถือจะละ
มันบ่ได้เป็นกระสอบ
มันทงหนึ่ง
อันนั้นของของกินแบบว่า
ไปนอนเฮือนไปขึ้นหนึ่ง
เออผัวสิมุกทำไม
มันหนัก
มาแล้วก็บ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยนี่ได้คอคอยสิบ่อยากมา
เมื่อนะ เมื่อนะเห็นสาวอาเพิ่นไห้เนาะพี่น้องเพิ่นไห้อยู่ห้านเบียร์
ไปมวนขึ้นหนึ่งเนาะแล้วทีมงานเนาะ
เพิ่นไห้อยู่ซื่อเพิ่นก็ไห้เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่า มึงบ่อยากไปไทยบ่
ไอ้จูกูไม่ไป
แบบว่าคันคันเฮามาแล้วเฮาก็คิดฮอดหมู่นะพี่น้อง
แม่นบ่
เอาไอ้ปีมาแล้วบ่เนี่ย
อืมอืมมาเลย เพิ่นไห้อยู่ห้านเบียร์แต่อีตนเพิ่น
เหลือเนาะ
บ๊อบ
ว่านะ
เอออีนาง
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปพี่น้อง
บ๊อบ บ๊อบบี้
ก็บ่อยากไปเลยคิดฮอดหมู่
สิไปเฮ็ดหยังมันก็ไห้ติบัดนี้เอ้า
แค่ส่งน้องอาฟอจะได้เนี้ยเนี่ย
อืม
ตอนมันเขาเพื่อนมันสิหายเลยจ้ะ
ไปหายเมื่อยหายนะ
เพิ่นไห้ได้นี่เนาะตาเพิ่นแดงฮะ
ตัวนี้หาย
ตัวอยู่
ไห้จนตาแดงมึงก็กอดพวกนี้นะตี้
บ่จังไดสิหายจังไดสิอดบ่ได้
กอดครั้งสุดท้าย เออนะแต่ก้าวว่าสิกอดเนาะ
ส่งอยู่ท่าก่อนยังส่งอยู่ท่าอยู่
ไปส่งอยู่ท่าแต่ว่าไอ้ซื้อขอดท่า
ไป
กระสอบห้อยหัว
ฮะ
กระสอบห้อยหัว
ป้าไอ้ซุกส่งค่ารถขอบใจเด้อไอ้ซุกข่อยบ่ใส่ดอกตัวนี้ข่อยสิเก็บไว้อีดี
เออ ดีบ่
อยากจะเป็น
ใช่ปะ
มันยังยังมันก่อน
บ่ใช่จังได๋ เห็นผู้ว่าน้อยว่ายืนเอายืนเอา
มันไปถ่ายรูปร่วมอยู่ใส่อยู่พุ่นเนาะ
เออยิ้มสิ
อยู่อยู่ทางเสเนาะ
ไปกันเนอะเออบ้านมาวาย
สงกรานต์เจอกันแน่
อืม
อีว่าสิไปหมดได้สักอัน
บอกก่อน
โอ้
เออ
มาแล้วผู้สาวกรุงเทพ
แล้วปีใหม่ก็มาอะไร พี่ตอนนี้สวัสดีครับ
บ่ไปมือมืออื่น
สวัสดีครับ
ไปไหนไปไหนกันเนาะ เอาไปหน้าบ่
แล้วผูกแขนให้มันนี่อีซบโด
มาแม่บ๊อบ
โอ้ยสวยครับโอ้ยพ่อจะได้แห้ง
เอา เอากับผูกแขนอีห่ามึง แล้วมึงก็จับขว้าอีอันนี้
อีบ๊อบอีบ๊อบก็สิ
เออ
เอา
หมู่ห้างแยกย้ายกันไปเติบโตเบิด
ว่าผูกแขนเนาะ เออ
เออ
พี่น้องเอ้ยบ๊อบบี้ก็
อันเด้อดาเด้
เออจัก
สิไป
ออยู่ดี
หน่อยก็ว่า
กินหอด
ไม่แห้งหาเงิน
กลับไปนะ
จะข้าวตะกี้พี่น้องเลยเนาะ
ได้ๆเด้อดำดำรวยๆเด้อสุขมาเด้อ
จะข้าวว่าท่านมีลูกมีผัว
หาผัวฝรั่งมาเลี้ยงจะเด้อเด้อสา
อืม
<laughs>
ทำงานเขาให้ได้เงินปังๆดังๆเลย
เออ
มาเดียงเบียร์แน่
ข่อย มาแล้วก็บ่อยากเมื่อ
ฝ่ายผูกแขนตัวนี้ห้ามห้ามแกะเด้อเด้อ
บ่แก่ดอก
เด็ก
ไปแต่มัน
แหล่เป็นแหล่
ฝ่ายผูกแขนตัวนี้หมู่ผูกให้
พยานแขนหันของมันน้อง
จื้อไว้
โง่โผไห้เก็บ
แต่ว่า
อ่าเดินทาง
เออ
หน่อย
ปลอดภัยเดินเจริญเจริญในหน้าที่การงาน
เออสาธุ
โอ้ ตัวไฟบุแค้นเด็กพยานเขมหาทันกินเยียดหยอกแมวที่ไหน
มาแล้วก็บ่อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยคิดฮอดหมู่
มันสิให้ติมันก็กอดคนทุกคนแต่ว่ามันจังสิคืออยู่เนาะ กอดโลดสิได้อายไผเฮ้ย
สิกอดอยู่อยู่เฉยๆ
เอามากอดแข่งกูเนี่ยอ่ะ
กูจีเสาไม่น้อยก็บอกให้กู
ไอ้น้อยกูไม่อยากไป
ไอ้น้อยมันไม่อยากไป
ไปแม่ไปกอดทุกคนไปไปกอดให้มันเบิด
ไปกอดอยู่
ไปไปส่งมันอยู่ผูกก็ได้ไป
ไปกอดอยู่ซิมฮิมเซ่ผมไป
ไปไปส่งมันอยู่ริมเช่
ไป
กอดกันอยู่ผูกไป
เออไปกอดกันอยู่ฮิมเซ่
<laughs> กอดลา
โอ้เอาไอ้ซุปเป็นขานะ
ไปอย่าง
ขาตรงสุด
<laughs> ยังมาเดี๋ยวก็ข่าวตอน
เงินบักได้น้อยเอามาให้กูค่าจำส่งเท่าไหร่
สี่สิบ
ยี่สิบเหรอ
ไปว่าอะไรแรกเนี่ยของท่านแรก
ให้ปุ๊บจ่ายปั๊บพี่น้อง
เตะ
เอากูใหายมึงเด้อเช้าไปจำบัตรเด้อ
เอออันนี้บอกปั๊มบัตร
เตะกลัวเนาะ
ทางลาวสองร้อยทางไทยสามร้อยปั๊มบัตรกับบ่พอไม่น้อยหายก็ได้หายค่าตามสน
เอ็นเออ ไอ้น้อยๆให้แสนหนึ่งเอาให้ค่าตำสม
ป้าไม่น้อยโอ้พี่ใจดีแถวกูสีเติมน้ำมันถึงป้า
เงียบได้ปะ
ไปไปส่งมันอยู่ผมไป
คิดหอดพวกนี้เนี่ย
มันมาทวีเป็นห้องเอาห้องเอาแต่มันมีเสียงมันอีก
คิดหอดพวกนี้เนี่ยมันกูไปดอก
ดมก้นกูที่บาทหนึ่งเนี่ยชีวิตมึงสิเจริญเอา
แค่ไหนได้เงินเดี๋ยวไปแล้ว
ชีวิตมึงเจริญเนี่ยดมก้นกูหาเอา
บ่มินติดตาติดหลังเลยไปสู้ไปส่งกันที่ค่ะ
อ่าพี่มันเป็นยังคือเป็นฉาก
ไปไป
พี่น้อง
ลืมโตลืมโตป้าโท
เดี๋ยว งาน
ส่งขนมพะขนมพันหนึ่งเหรอวะฮะ
ตลอดนะ ก็คือตอนนั้น
อ่ะ
ไอ้แต่คิดหอดนี่ไม่อู้
คิดถึงคุณยาย
อันนี้ ไห่เลย ไปก่อนนั่นเนี่ยที่ศูนย์ไห่
ใช่อากูมึงซื้อกระเป๋าละมึงแม่นบ่
ไป
กั้นน้ำตาไม่ไหว
ให้น้ำกันเลยทุกคนเอ้ย
ได้บีบ
เด้ออีที
ชีวิต ของน้ำตาที่มันจะออกมา
อีบ่ให้เว้ย
ไอ้ไอ้แต่ก็วะ
ให้แล้วก็ว่า ว่าแล้วก็ให้
ไปไปเอาขามไปเด้อไปยัง
อืม
เอาขามไปเด้อไปกันให้มันมา
บ๊ายบายจู
บอกว่า
มา
จะพยายาม
กอดกันเนาะพี่น้องจากกันไปหัวใจอ่ะ
คิดฮอดตะกี้เนาะ
จิตจากกันแล้ว เจอกันใหม่เอียงก็ไว้เจอกันใหม่ <laughs> อยากว่าแน่อยากให้แน่
เจ็ดเจ็ดคือว่ากับวันนั้นจะเชื่อ เจ้าที่ว่าเจ้าที่หายจะเลือกเอาจะได้
เออกระตุก เอาขามไปเลย
โจหัวขวัญ
ไอ้แก้ว
โชว์เขาบีบน้ำตาแล้วมึงสิมาหัวขวัญเลยเด้อ
เออค่ะไปส่งของหอดผักมันบ่ได้บ่
เออบ่ต้องเอาค่าเหือเอาแต่กับ
ไป
อันนั้นค่าโดดจัก
อืมบ่อยากไปไอ้ชุกหังจะมาหายยังผมบ่อยากไปหรอ
กินนอนแต่ข้าแต่กี่เด้ตอนเอาไปดินเนาะ ก็ม่วน
หมดเวลาแล้วนะ
ไปปากซองเขาแล้วอ่ะเลย
เบิดเวลาม่วนเลยเนาะ
หมดเวลาของเด็กแล้วนะ
เออเบิดเวลาม่วนนะ
แล้วแต่ใบผู้ใหญ่
โอ
ใส่ฟาน้หัว
บ่าวไทยอีกเนาะ
<laughs>
โทษโทษโทษ
ไปน้ำกรดมึงอายาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสายปาน
สี่โมงกูออก สี่โมง
ไอ้ที่หอดไล่เสือตัวนี้เห็นมาเจ็ดขี้มูกใส่
ใส่ยาสักนะ พี่น้องเอาอยู่มาซื้อมาเลย
จะเอาข้ามขี้มูกไปสู้ไปว่า บ่อยากไปแล้ว
ทีมงานอินดี้สิจากกันเลยทุกคนเลย
มึงฟ้าเครื่องเลยแต่
แล้วเอาลงเอาคืนดีๆมันสิบ่ฮอด
มา ไปไทยบอก
อืม
มาเดโตเนาะเพราะว่ามาพาเดียวเนาะ
ไอ้ข่าวโชคดีอยู่
โชคดีโชคดี
โชคดี เก็บเงินวันนี้
โอเค
<laughs>
โอเค
ไม่อยากไปไหนชุ
เก็บเงินประหยัดเงินได้หลาย
ไปคือกันนั่นแหละ
นะ
เออจักหน่อยเขากลับไปฮะ ไปไป
กินหอดด้วยกินหอดข้าวตะกี้
ถือคิว
<laughs> ใหญ่แต่กันแยกง่ายเนาะ
ทีมโอเดสนาเลยเด้อ
<laughs>
กูละ สีสาวมันยังมาตลกกูเลยเลย
เมื่อเราเป็นคนติดตลกวะ
ไปเลยแม่อีกแล้วไปจักเถื่อ
ไอ้ทุกคนน่าก็ให้อีกรอบเลยมั้ง
เขาก็บ่อยากให้เนาะ
ไปไป
น้ำตาจะมันไหล
ไปเดี๋ยว เมื่อก่อน
ไปไป go to go to
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ที่ของประธานในไทยลงสตอรี่
โศกเศร้าแห้งแล้วทุกคนเอ้ย
โอ้สารกัน
จากกันอีกแล้วเนาะ สุดท้ายไป สุดท้ายอ่ะไปบ่ไปดอกนอนอีกคืนหนึ่งก่อนนะ
เสร็จก่อน
จอดไป
นอนอีกคืนหนึ่งมึงเอาน้ำตากูคืนมา
ไอ้จุกบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายโชคดีจ้า
โชคดีเด้
บ๊าย
อ
โชคดีโชคดี
บายโชคดีจ้า
บ่หายกูไม่อยากหายเลย
ไปหาผัวเด้อ
ป้าไม่อยากไปเด้อ
โจแรงเพื่อเด่นน้ำมัน
ไม่อยากไปได้อน้องปา
ไปไป
ไอ้จุกไปกันเด้อ
ไป
เออ
พอแหละ
ไปแม่เอาของเดี๋ยวเดินมา
โอเค โอเค
หาคนนี้เงินสิโอน
ไปทุกคนหลังจากที่อำลากันแล้วยาเนาะกับพวกไอซุกเกิดตีบไอ้น้อยแล้วก็
หายนั่งกันบาปะ
นั่นน้องอันเนาะเสาแห้งยายหายน้ำกันเนาะว่าสัตว์ทุกคนเอ้ยเนาะ บัดนี้น้องป้าสีอันนั้นไปส่งกับอาเนาะทุกคนขับรถจักรไปเนาะ กับอาได้เป็นคนขับแต่น้องป้าเป็นคนไปส่งเนาะไปส่งอยู่ปากเซ่ไปพ้นท้องทุกคนไปเฮ็ดมุกหน่อไม้เนาะ
สาวจนบ่อยากไปพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ น้องยาหายน้ำกันเอาว่าสันเนาะ อำลากันแต่ก็หายน้ำกันแต่ก็จากกันวันนี้ทุกคน ไปบัดนี้เขาสิขับรถจักรเขาอันนั้นไปในเมืองเนาะ
เจ๊โดดได้หรอ
ก็สิแบซื้ออันนั้นเนาะแบซื้อหอย
ถือห้อยก่อน
แบซื้อหอยหอมไปฝากอาเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวขับรถไปก่อน ฮะ อ่าแม่ฝนสิตก มาทุกคนวันนี้เราสิมาซื้อหอยกันเนาะซื้อไปผากอันนั้นอาอยู่ไทยพุ่นแหละทุกคน
จะมีอันนั้นปลานางอยู่ไทยอยู่แบบทุ่งแบบปลานาง
โอ้ยมันตาย
ให้น้าสาวอาถือ
ใส่กระสอบ
ไปจะเอาไปไทยเลย
เมื่อเนาะถือเมื่อกินอยู่ไทย
เพราะว่าไปไทยมันกัน
ใส่กระสอบบ่ตายฮอดไทยฮอดใส่กับ
หอยหอมเนาะทุกคน
ห้อยเรือบ่มีเนาะ
โอ้โห
บ่
เอาเอาให้สองแสน
ป้า โลเท่าไหร่นะ
แสนชี
โอ้โลแสนสิบ
เออเอาให้สองแสน สามสองแสน ไว้ยาสิเออเอาอันนั้น เอาตัวดีๆข่อยได้ได้ข่อยเพราะว่าข่อย
ห้อยห้าเก้ามามื้อนี้
เออสิ เพราะว่าสิเอาเมื่อไทย
ข่อยยานมันตายเพราะว่า
โอ้บ่ตาย
มือมืออื่นข่อยขึ้นรถเพื่อหอบอย่างนี้
<laughs> เขาขายอันนั้นอาหารป่าทุกคน
เอามันเข้าห้องบ่ให้มันถึกน้ำ
ขายหอยขายเห็ดเนาะ ขายหน่อไม้ ซื้อใส่กระสอบเมื่อ
มาหนูปลาสองแสนบาท
สองแสน
อี
ป้าแต่หยาดเนาะสองแสน <laughs> บอกกะเต้ไปได้ได้หอยมันแพงเนาะ แบบ สองแสนทุกคนเลย ได้จ่ายเงินแล้วก็ ซื้อหมากหอยเนาะ อันนี้หอยขี่กระต่ายบ่
แม่
อ่ะสองแสน
ขอบใจเด้อ
ไปทุกคนได้เลยหมากหอย ไปสิขับรถไปต่อวันนี้
ฟ้าพี่น้องใส่ห้อยแล้ว
อ่ะ
ค่ะฝากสาวให้ดับ
Let's go ฝนกับสิตกครับมันนี้
ไป
ไป
ฝนไปตกทุกคน
ขายของป่าผมโอ้เนาะ หอย อันนี้อยู่นี่ก็มี
เลือดกระหอย ถือซ้ำนี่แหละมาค่ะยังอันนั้น
เออ
ยังโคกันนะ
เออ ซื้ อาหารลาวไปกินอยู่ไทยทุกคน เพราะว่าอยู่ไทยมันหายากเนาะ ขับรถไปต่อเนาะ หอดแล้วทุกคนหอดปากเซ่เลยเนาะตอนนี้ กำลังสี ขามขัวไปพ้นทองทุกคน อ้าบรรยากาศแม่น้ำคลอง ขัวขามพ้นทองเนาะทุกคน โอ้ บรรยากาศดีแฮะเฮ้ยมันบ่แดด อ่าโอ้วันนี้แฮงบรรยากาศดี เอองามอีดีวิวอ้าว วัดพูดสะเหลาเนาะ งามแฮะ ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาหอดฝนทองเลยเนาะ
แม่น
มาส่งไอ้อาอยู่นี่
แต่ว่าเขาเขาเพื่อนบ่ได้
<laughs> แต่ว่าอาบ่อยู่ทุกคนอาใจบ่อยู่เนาะเฮาเขาเฮือนบ่ได้ซ้ำป้าเอออาตากแดดอยู่นี่แล้วเฮาก็สิเมื่อตั้งหลังทุกคน <laughs> บ๊ายบายนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเฮาสิเอาของเขาไปใบเนาะทุกคนสิปีนกำแพงเนาะ ให้น้องปลาสิปีนกำแพงเดี๋ยวให้เอออาเยินของให้ เดี๋ยวสิจังสิเขาไปปากเซเนาะทำอิฐว่าสิมาอยู่นี่เลยเนาะ เพราะว่ามาส่งไอ้อาอยู่นี่เดี๋ยวก็ว่าสิกินข้าวอยู่นี่นะทุกคนแต่ว่านี่อาใจบ่อยู่อาใจบอกว่าอยู่ปากเซพู เราก็โทรบอกเขาพังบ่คักเนาะเขาขับรถอยู่ตอนนั้นเขาบ่ได้ยินว่าเราบอกว่าอยู่อเมซอนปากเซพุ่นนะ ไป หรือว่าสิทิมเบอร์อาไว้นี่บ่เนาะทุกคน <laughs> มื้ออื่นเนาะเออาจังสิได้ขึ้นรถมื้อนี้เฮาก็มาส่งเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะนอนอยู่เพิ่นท้อง
ไปปีนหนองปลา
ไปเดี๋ยวสิปีนกำแพงทุกคน เอาไปไหนว่าจะสิถ่ายคลิปนำอันนี้นำ
ยืนได้ก่อนให้มึงปีนก่อนเดี๋ยวกูจะสิยืน
ดีแต่ว่าคายเนี้ย
เออขามไปไฟสดมึงได้
ใช่ใช่
บ่มีไป
โอ้โหก็สูงเนี้ยเนี่ย
อันนี้แต่ขายาวเนาะ
มีแต่คายยาวทุกคนเลย มา
อ้าวมึงก็ถือกล้อง
คน
หนึ่งสอง
เอากล่องนี้ ไม่ตกกำแพงก็บุญแล้ว
เอาเสียวิธีได้ไหมนี่ เอาตาย หยุดหยุด
ทีมต้องกับอะไรนี่
หยุดกูสิถือไว้เอา เอาไปไว้เตียงนั่ง
มาบัดนี้เฮาสิมากินข้าว
มากินข้าวพี่น้อง
ตัดภาพมาไว้เนาะ
ถ้าเจ็บแขวเขาต้องกินข้าวข้าวเปียกเขา
<laughs> เออ ข้าวต้ม บางอย่างยังอยู่พ้นทองอยู่พี่น้องขี่รถมากินข้าวอยู่ปากเซเนาะ โอ้คันคันคิว สั่งข้าวเปียกอะอันนั้นข้าวเปียกเส้นเอออากินข้าวเปียกเขาทุกคนแล้วเจ็บแขวเนาะ <laughs> กินข้าวบ่ได้ ท่านได้กินข้าวเบิดมื้อเลยวันนี้
คือกัน
คอยหันกินแล้ว
เออคอยนี่แหละท่านได้กินเบิดมื้อ
คอยหันสองดอกแล้วเจ้าท่านได้กิน <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะจักหน่อยเขาเอามาเสิร์ฟ
เปิดฮอตให้คอยในตอนหนึ่ง
โอเค อืมมาแล
อืมสนใจ้
วข้าวเปียกเนาะ
กินหอดหมูได้พี่น้องเอ้ย
เออ แต่เอากินหอดหมูเนาะบ่อยากไป
หายจนตาแดง
แต่อาเราสั่งข้าวเปียกเขาเนาะ
หายจนตาแดง
เสาเนาะทุกคนสิได้จากกันนะ มีพบก็ต้องมีจากเนาะ <laughs> มาอยู่นำกันแป๊บหนึ่งก็จากกันไปทุกคนแยกย้ายกันไปหาเงิน
อันนี้ ค่า ค่าของสยุยบ่ต้องทอนค่าของค่ะ แสนเจ็ดแสนหกพัน
เออ
เอออันนี้ไปไปให้ทอนอันนี้ซื้อห้อยไปให้แม่อู้นะ
เออ
ซื้อห้อยไปให้แม่อู้เอา ตัวนี้ซื้อให้หมด
โอ้ยสิซื้อให้ข้อยเฮ็ดหยัง
บ่อยากบ่
บ่ปาไปใส่ระหว่างทาง
เอาตัวนี้ค่ารถ เออค่าน้ำมันรถ
มันน่าสิเอาเฮ็ดหยัง
เอา
แล้วก็จะเออเอาเอาเอาเถอะค่าน้ำมัน
อันนี้ค่าน้ำมันรถบ่เอาบ่หอยไปให้ขายอ
บ่บ่เอาดอก
ซื้อไปให้แม่อู้โลหนึ่งเด้อพอดีนี่หอยโลหนึ่งแสนเศร้าแต่ว่าซื้อแสน
เออ แสนสิบ แสนสิบ
แสนสิบแต่ว่าซื้อแสนหนึ่ง
เออหอยโลหนึ่ง
เพราะว่าเราสิกินแล้วเนี่ย
เออซื้อแสนสิบเลยก็ได้
บ่ซื้อแสนหนึ่ง
เออเดี๋ยวข้อยสิซื้อแล้วข้อยสิซื้อแล้ว
ให้กันนี่ค่าของสยุย
เออ
ให้กันค่าน้ำมันเอา คันมัน ค่าเหือ
โอ้ขาเอื้อซื่อๆเออ
เอาไป
จัดแจง
เออเอาค่าเหือ
เออส่ำนี้แหละ บ่นี่ก็ในนี่ก็ได้
อันนั้นก็เดืออันนั้นดีเด้อค่ะค่ะ เอา
โอ้ยบ่ <laughs> ป้าไปใส่โลด
ไม่ได้ใช้แล้ว
จักหน่อยก็ว่าจักหน่อยก็ว่าสิเฮ็ดพงเฮ็ดผมหั้นเด้
เฮ็ดผมก็เอาเงินเงินบาท
ไปกินข้าวค่ะ
กินกินกินฮอดไปบ่ จะสิกินหอยเขาอยู่ว่าน้ำปลา
กินฮอดเด้อ จะบ่อยู่เสียงแฮ่งเงียบ อันจะมาคะแนนมันมีเสียงเวลากินหยังก็ได้
อืมอร่อย
แซ่บเนาะบ่ได้กินเทิงเลยค่ะนี่ ไปทุกคนเดี๋ยวกินข้าวก่อนเด้อทุกคน
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บ
ข้อยก็แซ่บ <laughs> ตะกี้หันมากินเด้ออีเนาะค่ะนี่เนาะ บัดนี้บ่ได้ บ่ได้กินแต่เฮิงเนาะ
ก่อนจากกันทุกคนกินข้าวนำกันบ่เนาะ กินข้าวกับเอื้อยอาครั้งสุดท้าย
กินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายเพราะว่า จะคงบ่ได้สิได้กินนำกันอีกเนาะคือสิโดน
หาจนตาโตคิดฮอดมือ แบบมาเราบ่เคยจากกันหั้นนะ
อืม
อยู่นำกันตลอด
บ่ได้จากกันจักเทื่อเนาะไปก็ไปนำกัน
ขนาดไปเที่ยว ขนาดไปเที่ยวยังนอนห้องเดียวกันพี่น้องเอ้ย
ก็ยังว่าบ่ปานใดคือจะยังว่าไปนำกันตลอด แต่หลายแต่หลาย อยู่นำกันสองสามปีอยู่นำกันตลอด กินข้าวแล้วแล้วทุกคน ตอนนี้มาห้องเอื้อยอาทิตาเนาะ
เอามาละแล้วก็นอกพี่น้อง
เออ มาละเอื้อยอาทิตาก่อน แล้วก็น้องปลาลืมแว่นเนาะมื้อนะมาเอาแว่น เราบอกให้แซ่ใส่แล้ววะ ขอห้องก็ได้
อยู่อยู่เด้
อยู่แล้วว่าบอกให้แซ่ใส่แล้วเขาบ่ได้แซ่เดี๋ยวของห้องเนาะคือสิฮู้อยู่ดอกว่าเฮามา
โทรศัพท์ไว้น้ำจับบ่
ใส่
อืมจ้ะอยากมาลงอยู่นะคะ
ถ้า ดีมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
บ๊ายบาย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
มาบอกลา
เห็นหนาน้อยหนึ่งก็เอากระสิเมื่อแล้ว
เออ
นอนนี่บ่หรือว่าไง
บ๊ายบาย ฮะ
นอนนี่คือหนึ่งเหรอ
นอนอยู่บนท้องสิเอาเท้ามุกหน่อไม้เด้
นอนเพิ่นเพิ่นท้อง
อืม แมลงไปใส่
บ่ได้ไปใส่
นอน
ไปหลินกินข้าวบ่
บ๊ายบาย
<laughs> กินกินมาได้บางอย่าง
กินเลยเด้
นอนอยู่คนทอง
สิเท้ามุกหน่อไม้เด้
คนทอง อยู่
พูดรักสี่พุ่นคนเมืองพ้นท้อง
อยู่ ทางบ้านน้อยพวก
เออทางมาเดียวก็เอ่ยหน่อย้
โอ ป้าได้เมืองมือเลย
บ๊ายบายปลาเมื่อมือนี่แหละ
เมื่อเมื่อวันนี้แหละ เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกเมื่อแหละ
อืม บ๊ายบายเอามา
บ๊ายบา ยกอดกอดพระอาบน้ำก่อน
ตั้งใจหาเงิน
ไป ก่อนดา <laughs> อยู่บ้านก็ให้น้องกันเอามาซะ
บายเด้อ ยังจะได้เห็นกันอีกอยู่บ้านถึงมาเลย
เออ
มา อยู่ โอเคบ๊ายบาย
<laughs>
อีหอดอยู่กินหอดทุกคน
<laughs>
ที่ไฮเลย
ตอนนี้เขาพาเอืออามาอันนั้นเนาะเฮ็ดผม
มาสามผมพี่น้อง
อืม
ผม
เฮ็ดผมก่อนสิเมื่อไทย
ก่อนเมื่อไทยเออขอไปอยาก
ก่อนก่อนสิเมื่อไทยก็งามก่อนเนาะ
หอดเด้อน้องปลาเด้อ
ไปสิจากกันอยู่นี่เลยทุกคนพอสิทิมเพิ่นอยู่นี่แหละสิเมื่อก่อน
สิถิ่มอย่าลืมของอีเมลของฉันยุ้ย
เออบ่ดื้อดอก
น้ำมันก็อย่าลืมใส่
โอ้ย เอาไปมันเบิดดอก เดี๋ยวสิเมื่อเออ
บายบายเด้อพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานต่อไปเลยเด้อคิดฮอดทุกคนพี่น้องไม่อยากไปหรอกคันเดือกอะไรก็ไม่อยากไปเดี๋ยวแต่ว่าเฮาก็ต้องไปหาเงิน
เออ แล้วเฮาก็ เออแล้วเฮาก็สิเมื่อก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าฝนสิตกห่ำเฮา ไปเดินทางปลอดภัยเอออาโชคดี
จ้าคนที่โต๊ะนั่นกับอีดาวค่ะเมื่อ
เออสิเมื่อก่อนบัดนี้ทุกคนเลย
ไอ้จนมาจะฆ่าเราเบืองหนึ่งเบืองหนึ่ง
ไปค่ะกอดกันก่อนค่ะ บ๊ายบายโชคดีนะสาวอา
มาก่อนก่อน
โชคดีเด้อ
บ๊ายบาย
คอยก็ว่าสิไปดอกอันนี้ อยู่วัดก็แป๊บหนึ่ง
ฮะ
อยู่วัดก็แป๊บหนึ่ง มาแวะซื้อหอยก่อนทุกคนซื้อหอยไปให้แม่อูเนาะเพื่ออาฝากเงิน โลแสนสี่เปื่อย เอาโลหนึ่ง แต่อาฝากเงินให้ซื้อหอยให้เนาะซื้อหอยไปให้แม่อู เอาโลหนึ่งทุกคนแต่อาฝากเงินมาเนาะหอดแล้วทุกคนหอดบาทเลยเนาะ หลังจากมาแต่ส่งเอ๋ยอาโปเนาะทิมเพิ่นไว้อยู่หานทุกคนทิมเพิ่นไว้อยู่หานซาผมเนาะ น้องปลามาก่อนเพราะว่าอยากมันค่ำ คิดฮอดนะสาวอาบัดนี้ทุกคนเอ้ย ต้องจากกันอีกแล้วเนาะ ถ้ากลับมาพอกันเนาะพ่ออันนั้นสามสี่มื้อก็จากกันอีกแล้ว บรรยากาศฝนบ่ตกบ่อยู่นี่ ทางมาฝนตกเนาะ
ไปลงไป
ฮอดแล้วทุกคนเอาหอยมาให้แม่อูเนาะ กับ อันน่ะ
ได้บ่เปลือกเหนืออีเธอ
บ่ได้ซื้อซื้อแต่หอยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สั่ง เอ้า แล้วสั่งเปลือกหมากซะบ่ จังบ่ได้สั่ง
ใช้เพิ่นบ่ได้สั่งเอา สั่งแต่อีอา
นั่งนั่งเอาแม่นั่งแบ่งตี
บ่ซื้ออันนั้นอาฝากซื้อมาให้จ้ะ บ่เอาดอก
โอ้ยจิกระเบ่งจนกินเบิด
โลหนึ่งบ่
บ่นะเออโลหนึ่งแสนสิบพุ่นนะ
แสนสิบ
เออโลละแสนสิบ
ไม่ใช่กี่ว่าแซนซ่าแซนคือเป็น
อืมนอนแดง
<laughs> เหงาบัดนี้เอ้ยบ่มีเสียงเอ้ยอาแล้ว
อืมนอนได้
เสียงมันบางไปเสียอีหยังมันหาเป็นแบบว่า
เออ
คือย่องเราอยู่เพื่อน
ฮะเราอยู่เซพู
เอาไป
จะไปหยัง
บ่บ่ต้องเอาให้ข่อยดอก เราไปเด่นเดี๋ยวก็แม่เฒ่าน้อยหั่นแหละ
อืม
แล้วก็อันนี้นอนพุ่นสองคืนเลยดิมื้ออื่นมื้ออื่นมา เออสิเมื่อก่อนวันนี้
ใจเด้อล่ะ
เออ
เอาลูกเอา